สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาเรียนกันถึงความหมายของคำว่าอินทิกรัลจำกัดเขต เวลาที่นักเรียนเรียน ในเรื่องอินทิกรัลเสร็จแล้วเนี่ยนะส่วนใหญ่ก็จะได้ความหมายว่า อินทิเกรตแล้วได้เป็นพื้นที่ ใต้โค้งระหว่างเส้นโค้ง y เท่ากับ f(x) กับแกน x นะแต่ความหมายของอินทิกรัลจำกัดเขตมีมากกว่านั้น โดยบทนิยามทางคณิตศาสตร์นะก็ต้องจำเป็นต้องพูดให้รัดกุมก็คือ f เป็นฟังก์ชันที่มีความต่อเนื่องบนช่วงปิด นะอันนี้จะได้ความหมายว่า f อินทิเกรตได้แน่นอนนะ เพื่อให้เข้าใจง่ายนะขอใช้ความหมายว่า f(x) มากกว่าเท่ากับ 0 ทุกค่า x บนช่วงนี้ นะเส้นโค้งจะได้อยู่เหนือแกน x นะ ในคลิปนี้ก็เอาความหมายนะก็เอาตัว f(x) เป็นบวกเสมอ โดยบทนิยามนั้นก็บอกว่าช่วงปิด AB เนี่ย ให้ x 0 x 1 x 2ถึง xn เป็นผลแบ่งกั้น คำว่าผลแบ่งกั้นนั้นก็หมายถึงว่า x 0คือ a นะ x 1 x 2แบ่งไปเรื่อยๆนะกระจายจนกระทั่ง xn เท่ากับ b ระยะห่างอาจจะเท่ากันหรือไม่เท่ากันก็ได้นะ แต่ว่าในทางปฏิบัติท่านเน้นคำนวณง่ายก็แบ่งช่วงย่อยเท่าๆกัน b ลบ a ส่วน n มันโดยบทนิยามนะผลแบ่งกั้นก็หมายถึงว่า x 0คือ a x 1 x 2เรียงลำดับไปเรื่อยๆ xn คือ b ในท่อนแรก x 0ถึง x 1เนี่ย มันก็มีความสูงมองเห็นเป็นพื้นที่เนี่ยเหตุที่ต้องพูดเป็นพื้นที่เพราะภาพตรงหน้าเนี่ยมันเข้าใจง่ายดีเห็นเป็นพื้นที่แต่พอพื้นที่นี้เนี่ยความสูงบางทีมันก็อยู่บนเส้นโค้งบางทีก็ไม่อยู่สำหรับช่วง xk ลบ1ถึง xk ใดๆ ให้ xk star เป็นตัวแทนความสูงมีค่าประมาณ โดยหลักคณิตศาสตร์นะเมื่อ n มีค่ามาก นะ xk ลบ1กับ xk มันก็ชิดกันเรื่อยๆนะชิดกันมากขึ้นจนกระทั่ง3จุดนี้เป็นจุดเดียวกันนะเหตุผลทางคณิตศาสตร์เขาจะอ้างอย่างนั้นมาทวนอีกทีหนึ่งนะช่วงปิด AB มีผลแบ่งกั้นและ x 0ถึง xn เนี่ย ความกว้างช่วงย่อยแต่ละช่วงให้มองเป็นเดลต้า xk มันก็จะมีตัวเลขทั้งหมด n ตัว นะ อันนี้เขาสัญลักษณ์คณิตศาสตร์ก็ยากนิดนึงนะ ขนาดของ ผลแบ่งกั้น p เพราะฉะนั้นถ้าเราแบ่งว่าแต่ละช่วงย่อยมีค่าเท่ากันนะ xk ก็คือ x 0บวก b ลบ a ส่วน nk ขนาดของผลแบ่งกั้น p นะก็เลยมีค่าเป็น b ลบ a ส่วน n ในที่นี้ก็จะเห็นว่าเมื่อ n มีค่าเข้าใกล้ infinite ขนาดของ p จะเล็กมากมีค่าเข้าใกล้0ไปด้วยนะในกราฟรูปนี้นะก็หมายถึงว่าในช่วง x 0ถึง x 1 พื้นที่ใต้โค้งเนี่ยถ้าใช้จุดทางด้านนี้เป็นความสูงมันก็จะน้อยไปนิดนึงนะถ้าใช้จุดทางด้านนี้ความแทนความสูงของแท่งสี่เหลี่ยมมันก็มากไปนิดนึงนะหลักคิดก็เลย มีตัวแทนจุดในช่วง x 1เรียกว่า x 1 star เพราะฉะนั้นช่วง xk ถึง xk ใดๆก็มีตัวแทนจุดอันหนึ่งที่เป็นตัวแทนความสูงเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยนะก็เรียกว่าจุด ตัวแทนช่วงย่อย อันนี้ก็เป็นตัวแทนความสูง ความกว้างช่วงย่อยตัวนี้เดลต้า xk คูณด้วยตัวแทนความสูงนะเหตุที่พูดว่าตัวแทนความสูงเพราะว่า คำอธิบายตรงหน้าฟังแล้วเข้าใจง่ายดีนะว่า ส่วนสูงวัดตามแกน y กว้างคูณสูงนะเหมือนกับเข้าใจง่ายดีเป็นพื้นที่เพราะประยุกต์ใช้งานอันแรกนั้นนะเรามักจะมองว่าอินทิกรัลออกมาเป็นพื้นที่ ทั้งๆที่ความหมายแท้จริงของคำว่าอินทิกรัลจำกัดเขตมีมากกว่านั้นอ่ะตอนนี้ก็มาดูตามข้อความกันนะ xk star เป็นตัวแทนจุดในช่วงย่อยเนี่ย ค่าฟังก์ชันนะที่ xk star คูณกับความกว้างช่วงย่อย xk จับบวกกัน ตั้งแต่1ถึง n นะก็เหมือนกับ พื้นที่แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นบวกทบกันบวกทบกันก็กลายเป็นพื้นที่รวม นะแต่สัญลักษณ์ในวิชาคณิตศาสตร์เขาเรียกว่า ผลบวกรีมันนะ ความกว้างช่วงย่อยคูณกับค่าฟังก์ชันของตัวแทนจุดช่วงใดช่วงหนึ่งจับบวกกัน k ตั้งแต่1ถึง n เรียกว่าผลบวกรีมันนะ เนื้อหาใน วิเคราะห์จำนวนจริงหรือแคลคูลัสนะก็จะมีทฤษฎีอันหนึ่งว่าฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงปิดอินทิเกรตได้แน่นอน ในที่นี้ก็ขออ้างเอามาใช้กันลิมิตตัวนี้ มีค่าเป็นจำนวนจริง นะ ลิมิตตัวนี้นะมีชื่อเรียกว่า อินทิกรัลจำกัดเขตของ f บนช่วงปิด ab เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ที่นักเรียนเจอกันอินทิเกรตจาก a ถึง b f(x) dx เรียกชื่อยาวๆว่าอินทิกรัลจำกัดเขตของ f บนช่วงปิด ab ความหมายแท้จริงก็คือลิมิตของผลบวกรีมัน ผลบวกรีมันคืออะไรคือค่าฟังก์ชันคูณกับตัวแปรความกว้างช่วงย่อย นะมาดูตัวอย่างกันอันนี้ก็เอามาจากหนังสือแคลคูลัส 1 ของภาควิชาคณิตศาสตร์ให้หาพื้นที่ นะระหว่างเส้นโค้งกับแกน x บนช่วงปิด AB y เท่ากับ x กำลังสองมันเป็นบวกเสมอก็อยู่เหนือแกน ในช่วงปิด ab ใดๆนะสำหรับคนที่อินทิเกรตเป็นแล้วนะอาจจะได้คำตอบทันทีแต่ตอนนี้เรามาคำนวณค่าตามบทนิยามกันพหุนามดีกรี 2 เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงปิดเป็นบวกเสมอ เราเอาตัวอย่างอย่างง่ายมานะในคลิปนี้ต้องการเน้นความหมายว่า อินทิกรัลจำกัดเขตนะมีความหมายได้มากกว่าพื้นที่ผลแบ่งกั้น x 0 x 1ถึง xn นะผลแบ่งกั้นของช่วงปิด ab นะเพื่อให้เข้าใจง่ายก็แบ่งเป็น n ส่วนเท่าๆกัน b ลบ a ส่วน n เพราะฉะนั้นเดลต้า xk เลยกลายเป็นค่าคงตัวขนาดของผลแบ่งกั้น b ลบ a ส่วน n เมื่อ n มีค่ามาก ขนาดของผลแบ่งกั้นก็เลยมีค่าเป็น0นะนี่ก็สอดคล้องตามบทนิยามละ ต่อไปในแต่ละช่วงย่อยนะ x 0 x 1 x 1 x 2นะและ xk ลบ1ถึง xk เลือก xk star เป็นตัวแทนจุดนะเลือกอันนี้เป็นตัวแทนจุดในช่วงย่อยความกว้างช่วงย่อยที่ k ค่าฟังก์ชัน xk star ความกว้างช่วงย่อย b ลบ a ส่วน n นะเป็นค่าคงตัวดึงออกมาหน้าซิกมาได้ xk ก็คือ a บวก k คูณความกว้างช่วงย่อยนะกระจายสูตรนะพหุนามกำลังสองธรรมดานะหน้ากำลังสองสองหน้าหลัง นะบวกหลังกำลังสอง ซิกมาผลบวกมันมีของ3ชิ้นบวกกันก็กระจายเป็น3ชิ้นบวก a กำลังสองบวกกัน n ตัว 2a b ลบ a ส่วน n เป็นค่าคงตัวดึงออกมาข้างนอกได้ ข้างในก็เป็นซิกมา1ถึง n นะ1บวก2บวก3ถึง n ก็กลายเป็น n ส่วน2 n บวก1 b ลบ a ส่วน n ทั้งหมดกำลังสองเป็นค่าคงตัวดึงออกนอกซิกมาได้ ข้างในก็1กำลังสองบวก2กำลังสองบวก3กำลังสองถึง n กำลังสอง นะในชั้นม.ปลายก็บวกกันได้เท่านี้ นะจัดรูปพิชคณิต b ลบ a ดึงออกมาข้างในก็เหลือเท่านี้เมื่อ n มีค่ามาก1ส่วน n เป็น0 1ส่วน n เป็น0ก็เลยเหลือเท่านี้จัดรูปพิชคณิตกันจัดรูปพิชคณิตกันนะดึงตัวร่วมลบกันแล้วพจน์นี้กลายเป็นผลต่างกำลัง3เขียนแบบนี้นะเพื่อให้สอดคล้องกับ คนที่อินทิเกรตเป็นแล้วเพราะฉะนั้นอินทิเกรตจาก a ถึง b x กำลัง2 dx นะสำหรับคนที่อินทิเกรตไปแล้วเนี่ยก็จะทำอย่างนี้ทันทีเลย x กำลัง2ก็กลายเป็น x กำลัง2บวก1หารด้วย2บวก1จาก a ถึง b ก็แทนค่า b ลบด้วย x แทนค่า a จะเห็นว่ามีค่าเท่ากันเพราะฉะนั้นตัวอย่างนี้ก็แค่อธิบายความหมายว่า อินทิกรัลจำกัดเขตในความหมายของผลบวกรีมันนั้นน่ะ ถ้าทำงานอย่างช้าก็ต้องทำงานตามตัวอย่างนี้ ถ้าทำงานอย่างรวดเร็วก็ให้ใช้ สีเหลืองเนี่ยนะคำนวณแบบนี้ เพราะเรียนสูงขึ้นจะใช้ความหมาย นะที่แรงเงาสีเหลืองกันแต่นี้มาดูเหตุผลกันว่านะทำไม อินทิกรัลจำกัดเขตที่ได้ บางครั้งนะครูเขาก็บอกเป็นพื้นที่ เป็นพื้นที่คงเข้าใจง่ายตามตัวอย่างเนี่ยแต่ถ้ามีความหมายอื่นล่ะนะเขาดูกันยังไง ความหมายของอินทิกรัลจำกัดเขต เรียนอินทิเกรตแคลคูลัส1ตัวแปรเดียวนะ แคลคูลัส2หรือแคลคูลัส3ซึ่งมีตัวแปรเยอะขึ้นแนวคิดจะคล้ายๆกับตัวอย่างเนี่ยนะ ให้ดูว่า x มีหน่วยเป็นอะไร นะ x มีหน่วยเป็นความยาวเซนติเมตร เดลต้า x มันคือตัวแปรลบกันธรรมดาหน่วยของมันก็ไม่เปลี่ยน ค่าฟังก์ชันนะถ้าค่าฟังก์ชันแทนความสูงหน่วยก็เป็นเซนติเมตรฟังก์ชันคูณกับเดลต้า x นะ f k star คูณกับเดลต้า x หน่วยก็เป็นเซนติเมตรกำลังสอง การจับบวกทบกันหน่วยไม่เปลี่ยน ลิมิตนั้นนะไม่มีผลทำให้หน่วยเปลี่ยนแปลงก็เป็นเซนติเมตรกำลังสอง สองตัวนี้มันเท่ากันก็แปลว่าอินทิกรัลจำกัดเขตสามารถประยุกต์ใช้งานในการหาค่าพื้นที่ได้ กรณีที่นะ x มีหน่วยเป็นเซนติเมตรเดลต้า x ก็หน่วยเซนติเมตรด้วยนะแต่ถ้าค่าฟังก์ชันนะหมายถึงพื้นที่ นะอย่างเช่นนะถ้าเราตัดรูปทรงกระบอกนะตั้งฉากกับแกนส่วนสูง นะแต่ละชิ้นมันก็จะเป็นพื้นที่หน้าตัดทรงกระบอกตัดทรงกลมตั้งฉากกับเส้นผ่านศูนย์กลางหน้าตัดแต่ละเส้นหน้าตัดแต่ละชิ้นก็เป็นวงกลมซึ่งรัศมีมากน้อยนะแล้วแต่ว่ามันห่างจากศูนย์กลางมากน้อยแค่ไหน ฟังก์ชันที่ xk star คูณกับ delta x หน่วยก็เลยกลายเป็นเซนติเมตรกำลัง3นะซิกมาบวกกัน n ชิ้นหน่วยไม่เปลี่ยน นะลิมิตไม่มีผลต่อการเปลี่ยนค่าของหน่วย นะก็แปลว่าอินทิกรัลที่ได้ เป็นปริมาตร x เป็นระยะทางหน่วยเป็นเซนติเมตร เดลต้า x มันเป็นตัว x ลบกันน่ะนะ xk ลบด้วย xk ลบ1มันก็เซนติเมตรด้วย fx นะ เป็นแรงในทิศทางการเคลื่อนที่ณตำแหน่ง x ใดๆในวิชาฟิสิกส์ระยะทางคูณกับแรงในทิศทางของการเคลื่อนที่ หน่วยเป็นงานนะ จับบวกทบกันก็เป็นงานลิมิตไม่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงผลที่ได้ก็เป็นงาน เพราะฉะนั้นอินทิกรัลจำกัดเขตนะบางครั้งประยุกต์ใช้งานมันออกมาเป็น งานที่ได้ เห็นไหมอินทิกรัลจำกัดเขตมีความหมายมากกว่าพื้นที่ เป็นปริมาตรก็ได้เป็นงานก็ได้มันขึ้นอยู่กับไอ้ตัว fx กับ x สองตัวตัวเนี้ย นะเป็นอะไร การหามวลของวัตถุนะเส้นลวดนะความที่มีความยาวนะ มวลต่อหน่วยความยาว นะ เดลต้า x ลบกันหน่วยไม่เปลี่ยน fx คือความยาวของเส้นลวด เพราะฉะนั้น2ตัวนี้คูณกันมันก็ได้มวลนะของวัตถุชิ้นเล็กๆมวลของวัตถุชิ้นเล็กๆจับบวกทบกัน n ชิ้นหน่วยไม่เปลี่ยนจะเรียกมวลรวมก็ได้เมื่อแบ่ง n เข้าใกล้ infinite ลิมิตเมื่อ n เข้าใกล้ infinite หน่วยของมันไม่เปลี่ยนก็เป็นมวลรวม เพราะฉะนั้นอินทิกรัลจำกัดเขตประยุกต์ใช้งานอาจจะเป็นมวลรวมของวัตถุมวลรวมน้ำหนักรวม ในชั้นม.ปลายนะในชั้นม.ปลายตัวแปรสุ่มต่อเนื่องเวลาหาค่าความน่าจะเป็นเขาบอกให้ใช้การอินทิเกรตนะเพราะฉะนั้นสำหรับตัวแปร x นะถ้าเป็นตัวแปรสุ่มต่อเนื่อง นะเดลต้า x ก็เป็นตัวแปร ผลต่างของ x ธรรมดานี่แหละสำหรับตัวแปรสุ่มต่อเนื่องนะฟังก์ชัน นะที่ใช้อธิบายการหาค่าความน่าจะเป็นเรียกฟังก์ชันความหนาแน่นของความน่าจะเป็นความหนาแน่นของความน่าจะเป็นต่อหน่วยความยาวพอคูณกันก็คือพื้นที่ใต้โค้งนะอย่างเช่นพื้นที่ใต้โค้งรูประฆังคว่ำ พื้นที่ใต้โค้งนะเส้นโค้ง มาตรฐานนะเส้นโค้งของการแจกแจงปกติมาตรฐาน นะก็ได้มาจากการอินทิเกรตเพราะฉะนั้นในชั้นม.ปลายนะพอเจอสัญลักษณ์ตัวนี้อินทิเกรตจาก a ถึง b 1 ส่วน square root 2 pi e กำลังลบ z กำลัง2นะ dz นะ z เป็นตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐานนะ ตัวนี้ก็เลยตรงกับคำว่าความน่าจะเป็นที่ตัวแปรสุ่ม z มีค่าระหว่าง a กับ b นะถึงแม้ภาพประกอบของมันจะเป็นพื้นที่ใต้โค้งนะแต่เบื้องหลังก็คือ z เป็นตัวแปรสุ่ม ตัวนี้เป็นฟังก์ชันความหนาแน่นของความน่าจะเป็น อินทิเกรตและได้ค่าความน่าจะเป็นแต่ในชั้นม.ปลายเราจะอินทิเกรตไม่เป็นนะก็เลยใช้การเปิดตารางกระดาษเพื่อหาค่าความน่าจะเป็น เพราะฉะนั้นตัวอย่างนี้เนี่ยนะ ก็อธิบายแต่เพียงว่าในบางครั้งนะ ตัวแปร x fx นะอินทิเกรตเบ็ดเสร็จแล้วอาจจะออกมาเป็นค่าความน่าจะเป็น นะเพราะฉะนั้นความหมายของคำว่าอินทิกรัลจำกัดเขต นะ จะมีหน่วยเป็นอะไรก็ตามเวลาประยุกต์ใช้งาน ขอให้ดูที่เนื้อในว่า fx มีหน่วยเป็นอะไร dx มีหน่วยเป็นอะไรประยุกต์ใช้งานก็จะ ใช้ ตามนั้นเซนติเมตรคูณเซนติเมตรออกมาเป็นพื้นที่นะสำหรับคลิปนี้นะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคน สวัสดีครับ